สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้เราจะเดินทางไปมาเลเซียกันนะครับไปดูบอนไซที่มาเลเซียนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับนี่พอมาถึงนะครับก็มาเช็คอินตรงนี้นะครับนำทีมโดยท่านนายกสมาคมบอนไซไทยนะครับคุณพิสิทธิ์อริยะอมรกุลนะครับก็ไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองนะครับ เพื่อไปลงที่สงขลานะครับหลังจากนั้นก็โอ้บินขึ้นเครื่องไปนะครับ บินขึ้นเครื่องท้องฟ้าสวยงามมากนะครับ พอไปถึงที่นี่ครับสงขลาก็มีพี่อ้อยมารอรับนะครับ มีเอารถตู้มารับนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปแลกเงินนะครับ จะข้ามด่านแล้วนะครับ จะข้ามด่านไปที่มาเลเซียนะครับ ต่อรถตู้ไปนะครับนี่ครับแล้วก็เช็คอินแล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เช็ควีซ่าเช็คอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็นี่ถึงแล้วนะครับเพื่อผ่านตรงนี้คือสบายใจนะครับ ถึงมาเลเซียนะครับ นี่โอ้ชาวนาบ้านเขานะครับ คือรวยนะครับ ชาวนาเขารวยเพราะรัฐบาลดูแลอย่างดีนะครับ ก็นี่ครับพอมาถึงนะครับ เราก็มาเช็คอินที่ Galaxy Hotel นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปพร้อมเตรียมกันโอ้แต่ปลั๊กใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องมีปลั๊กเสริมแบบนี้ถึงจะใช้กับปลั๊กไทยได้นะครับปลั๊กบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ลงมานะครับ เพื่อที่จะไปต่อที่ปีนังนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่ปีนังข้ามสะพานมังกรนะครับ ก็อันดามันนี่บ้านเขาก็ใหญ่โตนะครับ มีตึกร้าวอาจเจริญเหมือนกันนะครับ นี่มีกางเกงช้างด้วยนะครับ ตลาดเช้าบ้านเขานี่ครับมีทุเรียนขายด้วยนะครับ น่าจะเป็นมูซาคิงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เพราะผมไม่กินทุเรียนนี่หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่วัดไข่เต่านะครับ วัดไข่เต่าก็เป็นวัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซียนะครับโอ้โหองค์ใหญ่จริง ๆ นะครับโอ้โหระหว่างนี้เราก็เก็บรูปถ่ายภาพกันนะครับ แล้วก็ไปโบกธงไทยกันที่ส่วนที่สูงที่สุดนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็แวะซื้อของฝากร้านของฝากร้านของกินนะครับ โดยให้ความสนใจกันที่สุดก็คือปลาไหลเผือกนี่ครับบำรุงเซ็กบำรุงร่างกายนี่ครับก็ต่างคนก็ต่างซื้อนี่มีทุเรียนช็อกโกแลตทุเรียนนะครับ อาจารย์แก้วแปดริ้วก็รีวิวให้ดูนี่หลังจากนั้นก็ไปร้านที่2นะครับ แล้วก็มาชิมกาแฟกันผมชิมไป10อย่างเมาเลยครับเพราะผมไม่กินกาแฟแต่เห็นแก่ของฟรีวันนั้นหวยออกพอดีนะครับ พี่แก้วก็พาไปทำบุญแล้วก็ขอหวยนะครับที่ต้นไม้ใหญ่นี่วัดนี้เป็นวัดไทยนะครับ ในมาเลเซียที่มีพระองค์ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ พระนอนที่องค์ใหญ่มากนะครับ สวยมากนะครับ วัดไทยในมาเลเซียนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปต่อที่วัดพม่านะครับ วัดพม่าก็มีอะไรที่สวยงามเพราะคนไปขอพรนะครับ ก็ให้จารย์แก้วแปดริ้วเป็นคนนำทางนะครับ ไปขอพรนั่นไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียแกนะครับโอเคเป็นคนมาเลเซียนี่มีพระแล้วก็ไปขอพรนะครับ นี่เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ปีนังเหลืองๆนั่นเองนี่หลังจากนี้ก็มีมาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็สวยนะครับ ข้างล่างนั้นก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีพระองค์ใหญ่นะครับ มีพระองค์ใหญ่เป็นปางห้ามญาตินะครับ องค์ใหญ่มากองค์นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเที่ยวต่อที่ทะเลปีนังนะครับโอ้โหคือเป็นทะเลอันดามันนะครับ ใหญ่มากฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นก็คือเป็นแผ่นดินใหญ่นะครับ แล้วก็มีสถานที่สำคัญนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ ถ่ายรูปกันโอ้โหอาจารย์เอิร์ธก็เป็นมือกล้องที่ สำคัญมากๆนะครับนี่หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับนะครับเขามีเลนมอเตอร์ไซค์วิ่งต่างหากนะครับไม่เหมือนที่ไทยนี่ครับหลังจากนี้เราก็มาที่นี่ครับสนามประกวดบอนไซใหญ่มากนี่ชื่อป้ายท่านนายกขึ้นเด่นเลยนะครับนี่มีพี่อ้อยนะครับพี่อ้อยสงขลามีมิสเตอร์ชองยองซับแล้วก็มีอาจารย์วิชิตนะครับมาสเตอร์วิชิต บอนไซสยามนะครับฝั่งโน้นโอ้โหบอนไซมาชมบอนไซเขาครับ บอนไซประเทศเขาต้องบอกว่าโอ้โห อลังการมากนะครับแต่ละต้นคือสวยๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโมกโดยเฉพาะโมกนี่คือ number one จริงๆครับนี่แพมหน้าบิดบิด เขาจะออกเป็นแนวสไตล์บิดบิดนะครับบิดบิดไม่มีทรงต้นเลยนะครับหาทรงต้นยากมาก คือเดินดูทั้งงานก็แทบจะไม่เห็นทรงต้นก็มีแต่ว่าไม่ได้สไตล์ ขึ้นกิ่งเหมือนบ้านเรานะครับนี่เขาก็ทำสไตล์บ้านเขานะครับต้องบอกว่าประเทศนี้เขามีรัฐบาลคอยช่วยเหลือคอย อุดหนุนการทำบอนไซนะครับประมาณปีละ360ล้านบาทนะครับสวนทรายบ้านเขาก็สวยมากนะครับโดยเฉพาะโมก เขาเป็น ไปไกลมากนะครับดูโมกเขาสุดยอดมากนี่ผมชอบมากครับต้นนี้มะนาวเทศนะครับ ติดเต็มต้นแล้วก็สวนทรายบ้านเขาก็สวยจริงๆนะครับนี่ระหว่างวันเขามีคนคอยรดน้ำตลอดนะครับเพราะไม้อยู่ที่นี่7วันนี่ครับท่านนายกก็มาตัดสินไม้นะครับไม้ยอดเยี่ยมนะครับต้นนี้ท่านนายกเลือกเองกับมือเลยนะครับ เป็นบูซูนะครับต้นบูซูต้นนี้ได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับสวยงามอลังการมากนะครับต้นนี้ คือได้ยอดเยี่ยมนะครับนี่หลังจากนั้นก็ไปกลับกันไทยแลนด์แล้วก็มีคนโบกธง เรียกกลับบ้านแล้วก็ไปกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับโอ้โหกว่าจะหากินหมูได้นะครับที่นู่นไม่ค่อยมีหมูนะครับเพราะเขาเป็นอิสลามนะครับ ก็มีร้านนี่ครับมีเบียร์กินด้วยนี่พี่เจี๊ยบนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรัญญิกที่ดูแลเรื่องเงินได้สุดยอดมากนี่ พาพ่อกำนันโกะนะครับตามหาตะโกนะครับนี่ตะโกมาอยู่มาเลเซียนี่ราคาเป็นยังไงนะครับโอ้โหต้นหลักแสนทั้งนั้นสุดยอดนะครับนี่ระหว่างนั้นนะครับ ก่อนที่นายกจะทำไม้แล้วก็เดินมาเก็บภาพบรรยากาศ ในงานนะครับ มาดูบอนไซสวยๆนะครับโอ้แต่ละต้นต้องบอกว่าอลังการจริงๆนะครับโดยเฉพาะ boxwood ของเขานี่โอ้โหมีแต่สวยๆนะครับเก่าแก่ทั้งนั้น นะครับ มีแต่ต้นโอ้โหดูครับต้นนี้บอนไซ นี่เซลฟี่ท่านหน่อยนะครับเผื่อคนจำหน้าไม่ได้ นี่ครับโมกเขานะครับระหว่างนั้นก็มีการสาธิตทำไม้นะครับนี่โดยชมรมบอนไซสยามนะครับสยามบอนไซที่อยู่ในมาเลเซียก็มีพี่วิชิตมาสเตอร์วิชิตกับพี่อ้อยเป็นคนทางระหว่างนั้นท่านนายกก็โดนขอลายเซ็นนะครับระหว่างทำไม้นะครับระหว่างทำไม้ก็มีคนมาขอลายเซ็นโอ้โหต้องเซ็นหนังสือกันทุกเล่มนะครับนี่ระหว่างนั้นท่านนายกก็ทำ นี่ครับสาธิตทำโมกนะครับสาธิตทำบอนไซโมกต้นนี้นะครับสุดยอด ก็ต้นนี้อยู่มาเลเซียนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็มาไทยนะครับ สุดยอดมากต้นนี้สวยมาก บิดอลังการแล้วระหว่างนี้ก็มีมาสเตอร์จากฝั่งมาเลเซียนะครับ ก็มาสาธิตทำบอนไซโมกนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ก็นี่หลังจากนั้นก็มาทำเสร็จแล้วก็มาช่วยกันนะครับ ช่วยฝั่งชมรมสยามบอนไซนะครับ เข้าลวดนะครับ ทีมงานบางกอกบอนไซสุดยอดทีมงานนี่ครับเขาก็มีอาหารต้อนรับเรานะครับ อาหารต้อนรับมีปลาทอด มีไข่ลูกเขยมีผลไม้โอ้โหน้ำนี่ครับเราก็กินระหว่างนั้นเราก็เดินทางกลับกันนะครับ อยู่กัน4วันนี่น้ำมันบ้านเขา15 บาทนะครับ15 บาทพี่แก้วนี้โอ้โหเซลฟี่จนเมมเต็มแล้วนะครับโอ้นี่ระหว่างนั้นเราก็แวะที่สงขลานะครับ มากินบากุเตะกันนะครับ เหมือน เกาเหลาบ้านเราเลยนะครับ นี่ระหว่างนี้เราก็มาถ่ายรูปที่อเมซอนนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนะครับโอ้โหแล้วก่อนนั้นก็เดินทางกลับกันนะครับ โดยสายการบินนกแอร์นะครับกลับเมืองไทยกันนะครับ ก็ คลิปก็ได้เยอะนะครับ แต่ว่าก็จะทยอยลงให้ดูนะครับ นี่ก็ท้องฟ้าก็สวยงามนะครับกลับมาถึงที่ไทยนะครับ กลับมาถึงตื่นนอนตอนเช้าลูกสาวก็อยากมาทะเลนะครับ เราก็ต้องทำหน้าที่คุณพ่อที่ดีแล้วก็พาลูกมาเล่นน้ำในทะเลต่อไปนะครับโอ้โหสนุกสนานกันเลยนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ในการเดินทางไปเที่ยวมาเลเซียรอชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ